NISSAN Tiida นะครับ อันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ ขับลุยฝนมาเมื่อวานนะเอามาให้ตรวจเช็ค ก็ คอมแอร์ทำงานนะครับ แอร์ไม่เย็นเลยนะครับ วันนี้ก็นำมาจอด เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คเบื้องต้นกันนะครับว่า เป็นอะไรนะครับ ช่างเจก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไม่ได้เช็คเลยนะครับ เพิ่งจอดแล้วก็เอามาเปิดฝากระโปรงรอ ให้อ่าความร้อนเครื่องลดลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คนะครับ NISSAN Tiida นะครับ ตอนนี้เราก็มาดู นะครับ หลังจากเครื่องที่เบาแล้วนะครับ เริ่มเบาแล้ว แล้วก็มาตรวจสอบพร้อมกันนะครับว่า ดูจุดอ่อนก่อนนะครับ ว่ามันไม่เย็นจากอะไรนะฮะ อันดับแรกเลย โอเคนะครับ อันนี้ยังไม่ขาดนะครับ ยังอยู่ดีมีสุขนะครับ ยังไม่ได้สีนะครับ ยังไม่สีตัวถังไอ้ยังไม่สีแผงแอร์นะครับ ถ้ามันสีแผงแอร์ก็ รั่วนะครับ เจออยู่นะครับ แต่คันนี้ยังปกติดีอยู่นะครับ จุดอ่อนที่หนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหา ดูบริเวณด้านหน้านะครับ เรามาดู ก็ ไม่พบว่ามีคราบน้ำมันนะครับ อ่า รถผ่านการเติมน้ำยาแอร์มาแล้วนะครับ นี่เห็นช่ำๆแฉะๆอยู่นะครับ รถผ่านการเติมน้ำยาแอร์มาบ้างแล้วนะครับ จุดอ่อนที่สามนั่นไงนะครับ แฉะอยู่ด้านล่างนั่นเลยนะครับ แฉะอยู่ด้านล่าง แต่กระบังลมไม่ ไม่เปื้อนน้ำมันก็แสดงว่า ข้อต่อนะครับ ข้อต่อด้าน High Pressure รั่วนะครับผม น่าจะเกิดการแข็งตัวของโอลิงนะครับ มีเจอละหนึ่งจุดนะครับผม ถ้า Pressure นะครับ มันจะโบใส่ตัวบังลมนะครับ ก็จะเห็นคราบน้ำมันหนักกว่านี้ อันนี้มันไปทางด้านหลังนะครับ เจอจุดที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่า จะให้ ทำการแก้ไขเฉพาะจุดหรือว่าให้ทำการถอดตู้ตรวจเช็คด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าถอดตู้ออกมาจะได้เปลี่ยนมากกว่าจะไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ เพราะว่า ตัว Tiida ไม่มีกรองนะครับ เปิดออกมาทีไรนะครับ เยินทุกทีนะครับ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อน อันนี้ก็โทรแจ้งลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าก็รับทราบนะครับว่า มีจุดรั่วนะครับที่ข้อต่อนะครับ แต่ว่า รถอายุใช้งานมาแปดปีแล้วนะครับ ก็ ถ้าเปลี่ยนตู้ได้ก็เปลี่ยนลูกค้าก็เลยอ่ะเปลี่ยนตู้ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันก็ใช้มา มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปัญหายอดฮิตของ ของเขาด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เลยเสนอนะครับ เปลี่ยนตู้ไปเลยนะครับ รั่วไม่รั่วไม่รู้นะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับอ่าเพราะว่าอย่างน้อยนะครับ ก็ประกันงานหนึ่งปีนะครับ อ่าใช้เป็นตู้นำเข้านะครับ ก็น่าจะใช้ได้อีกนานโขอยู่นะครับ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนแค่จุดนี้นะครับ อ่าเกิดใช้ไปไม่นานแล้วตู้รั่ว มันจึงรั่วแน่นอนครับสักวันหนึ่งมันต้องรั่วนะครับ อันนี้รั่วหรือยังผมยังไม่รู้นะ แต่สมมุติถ้ายังไม่รั่วเนี่ย ซ่อมแค่จุดนี้ นะครับ แน่นอนครับ น้ำยาแอร์หาย อากาศมันเข้าไปในระบบ นะครับ เมื่ออากาศเข้าไปในระบบเราเปลี่ยนแค่ O-ring นะครับ แล้ว vacuum ระบบ โอเคครับ vacuum ผมสามารถดึงเป็นสุญญากาศได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะดึงเป็นสุญญากาศแบบ ไม่มีความชื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนการประกอบใหม่นะครับ มันยังคงมีความชื้นหลงเหลืออยู่ นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนตู้ นะครับ เราจะผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมได้ ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระบบ ซึ่งแน่นอนครับ แวคคัมด้วย เปลี่ยนน้ำมันด้วย โอกาสที่ความชื้นจะอยู่ในระบบนั้นน้อยมากนะครับ มีน้อยมากนะครับผม มันจะต่างจากแค่เปลี่ยนโอริงสองตัว ดังนั้น งานจึงต่างกันนะครับผม ความเสี่ยงต่างๆต่างกันนะครับ เปลี่ยนตู้แล้วก็น่าจะใช้ได้อีกนานเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการนะครับ จะตรวจเช็คก่อนนะครับผม ตัวนี้ มีความ ผิดพลาดนะครับ มีการแตกมาอยู่แล้วนะครับ จุดยึด นะครับ มันหักมาอยู่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า มีการถอดไหมนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีการถอด อาจจะมาจากโรงงานนะครับ หัวน็อตต่างๆ ก็ ยังดูดีอยู่นะครับ ยังดูดีอยู่ น่าจะเป็นความผิดพลาดจาก จากโรงงานที่ ประกอบมานะครับ ไม่ใช่ว่า โรงงานเขาจะประกอบได้เป๊ะๆทุกอย่างครับ ช่างเจเคยเจอปาเจโร่นะครับ ใส่ประตูลมมาไม่ดีก็มีนะครับผม ต้องยกคอนโซลนะ อันนี้ก็ รถไม่น่าจะเคยถอดนะครับ แต่ว่า ตัวเนื้อพลาสติกมันหักไปนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับก็ถอดช่องลมนะครับ ถอดปลั๊กลมออกแล้ว รถเคยถอดมาแล้วนะครับเคยถอดมาแล้ว น็อตหายไปหนึ่งตัวนะครับจริงๆมันจะต้องมีน็อตตัวนี้นะครับสำหรับ บังนะครับบังไอ้ท่อเส้นนี้ครับ เดี๋ยวผมจับดีๆก่อน ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับผม อ่านี่เป็นตัวที่มันหักไปนะครับ อ่า ท่อตัวนี้มันจะต้องบังบังน็อตไอ้ตัวที่มันไม่มีนั่นแหละครับ แล้วเราจะต้องมานั่งถอดตรงนี้ออก ส่วนนั้นไม่มีก็แสดงว่าเคยผ่านการถอดมาครับแล้วก็เขางัด นะครับ ผ่านการถอดนะครับแล้วเขางัดแล้วน็อตตรงนี้มันหัก อาจจะเคยเคลมตู้มาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวจัดการให้ เราก็มาเช็คกันนะครับเพราะว่ารถเปลี่ยนตู้มาแล้วนะครับ เคยเปลี่ยนตู้มาแล้วช่างจีไม่ไว้ใจหรอก <laughs> จ้าเอ๋นะครับ เขียวเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับเขียวเขียวอยู่นะครับ นะครับ อ่า รั่วด้วยนะครับ น็อตนะครับ น็อตก็เปลี่ยนมาแล้ว น็อตผ่านการเปลี่ยนตู้มาแล้วหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็รั่วข้อต่อด้วย นี่เราก็มาดู Expansion Valve นะครับอันนี้ โอลงโอลิงนะครับก็หมดสภาพแล้วนะครับเป็น แบนเป็นจานบินเลยนะครับหมดสภาพละ Expansion Valve นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูว่าเอ้ยมีการแกะจริงไหมอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ ให้เห็น นี่ครับเห็นรอยขีดขีดนี่ไหมครับ อ่านะครับเอาพวก ตัวงัดงัดนะครับเลยเกิดรอยนะครับ นี่ด้วยนะครับ ด้านบนนี่ เปื้อนน้ำมันไปละ นะครับตรงนี้นะครับ เห็นมันเป็นขีดๆนะครับขีดขีดขีดนะครับ งัดจากด้านบนกันหมดเลยนะครับ เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม อันนี้เราก็นำตู้แอร์ออกมาแล้วครับไม่รอดนะครับ ผุด้วยนะครับแล้วก็รั่วแล้วนะครับผมนี่ เขียวนะครับ เขียวนะฮะนี่ครับ ถาด ถาดก็รั่วนี่ครับ เปลี่ยนนะครับผม อ่านี่เราก็เอาตู้นะครับที่จะมาประจำการแทนนะครับเอามาเทียบให้ดูกันก่อน ให้เห็นความต่างกันก่อนนะครับผมว่าเอ้ยทำไมช่างเจ๊ใช้แต่ตู้นำเข้า ไอ้ตู้แท้มันก็มีขายไม่ไม่ไปเบิกให้ลูกค้านะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับอันดับแรกเลยเห็นตาเปล่าๆแบบชัดเจนก็คือ ความห่างนะครับความห่างของตัว ชั้นน้ำยาแอร์นะครับ เห็นไหม อ่าตัวนี้จะห่างกว่านะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าอันเนี้ยสองชั้นเกือบจะเป็นชั้นเดียวของฝั่งนี้เลยนะครับ มีชั้นน้ำยาแอร์มากกว่าเท่าตัวนะครับผมเกือบจะเท่าตัวนะครับ อ่า อันดับที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับล็อตนี้ที่ช่างเจ เอามาใช้นะครับ จะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับ ทางฝั่งของโตโยต้านะครับ นั่นคือ ทูบนะครับแบบเหลี่ยมนะครับมันจะขึ้นปลายแหลมขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ อ่ามันก็จะเกี่ยวกับหลักการวิ่งของลมและน้ำนะครับที่มันจะเกาะตู้นะครับ จะเห็นนะครับเนี่ยจะพยายามซูมให้ชัดที่สุดนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็น ปลายแหลมขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเหมือนคล้ายๆของ Toyota Vigo Toyota Vios ตัวใหม่นะครับผม จะเป็นทรงนี้เลยนะครับผม เพื่อลดการเกาะตัวของน้ำนะครับ นะครับเมื่อมันเป็นแหลมปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะ ไม่ค่อยเกาะนะครับมันจะไหล ไหลได้ง่ายแล้วก็เวลาลมนะครับ ก็ให้นึกถึงปลายแหลม มันจะ ดักลมได้ดีนะครับผม แอร์จะเย็นไวขึ้นนะครับ พวกนี้เราไม่ใช่อยู่ๆอยากจะยับ จับยัดใส่ให้ลูกค้าไม่ใช่ครับเราเราเช็คของก่อนนะครับเราไปเลือกของก่อนนะครับ อ่าถ้ามันดีมันโอเคเราจะเอามานะครับ นี่ในเรื่องของ ที่เป่าเท้านะครับที่เกิดความเสียหายที่หักนะครับอ่าเราให้เห็นก่อนว่านี่นะครับ นี่ ร่องรอยครับร่องรอยการงัด นะครับ นะครับถ้ามองงี้มันจะไม่เห็นนะครับผมทางเจก็ไม่เห็นนะครับเพิ่งมาเห็นเมื่อตะกี้นะครับ อ่าแต่ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ครับรอยงัด ก็หลักๆที่เห็นก็มีความเสียหาย จุดนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ NISSAN Tiida นะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ อ่า แล้วก็แก้ไขจุดรั่วตรง อ่า ข้อต่อคอมเพรสเซอร์นะครับ ท่อแอร์นะครับ ก็แก้ไขให้ด้วยนะครับ นี่เรากำลัง test ระบบกันนะครับ วันนี้ run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นระบบแอร์ auto นะครับ นี้ run พัดลมสุดเลยนะครับ จะแรงกว่า ตัวแอร์ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ขีดขีดแล้วครับนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกประมาณหกเจ็ดขีดนะครับ อ่าลมแรงกว่าตัว แอร์ธรรมดานะครับ เปิดความเย็นสุดนะครับ ต่ำสุดของระบบแอร์ auto นั่นก็คือ สิบแปด นะครับ run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อุณหภูมิที่ผมนั่งนะครับ ตอนนี้อยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ลมออกนะครับ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อยๆลงครับ ค่อยๆลง เพราะว่าตัวนี้เป็นแอร์ auto นะครับ มันจะต้องควบคุมอุณหภูมิเองนะครับ อ่า แต่ผ่านแล้วนะครับ อ่า รถวิ่งมานะครับ หกหมื่นแปดร้อยสี่สิบสองกิโลเมตร อ่า เย็นไม่เย็นก็กล้องผมฝ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่า โดน นะครับ มันเป่ามานะครับ อ่า บางคนอาจจะเอ๊ะ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแอร์ auto นี่มันคุมอุณหภูมิครับ <laughs> ไม่ต้องเลขสวยลงไปหลัก เลขหน่วยนะครับ คราวนี้ก็หนาวนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันนะครับ เช็ดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มาดูอุณหภูมิกัน อ่า ดูค่าแรงดันกันนะครับผม Low pressure นะครับ Low pressure ตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด พี เอส ไอ นะครับ High pressure สองร้อยยี่สิบห้า ประมาณ สองร้อยสิบห้า นะครับ ประมาณ สองร้อยสิบห้า พี เอส ไอ แดดร้อนๆเนี่ย แดดระดับ สามสิบกว่าองศานะครับ สามสิบห้า ได้อยู่นะครับ ร้อนเหงื่อแตกเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบ ครับ นี่ ท่อไอน้ำเกาะเลยนะครับ น้ำแข็งไม่เกาะนะครับ เกาะแค่ไอน้ำ ตัวนี้เป็นตู้นำเข้านะครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยน ชุดโอลิงให้แล้วนะครับ น้ำเกาะนะครับ ใสๆกันไปนะครับ ไม่ใช่น้ำแข็งนะครับ น้ำดูในนี้เหมือนน้ำแข็งนะครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ยังไม่ได้ทำการล้างแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ แจ่มนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยล่ะนะครับ อ่า นี่ก็ชั่งน้ำหนักเติมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แต่พอดี เดินแล้วเมื่อกี้นะครับ จับเกจนะครับ จับเกจก่อนนะครับ ตัวเลขพวกนี้มันก็จะเพี้ยนไปนะครับนี่ เห็นไหมครับเมื่อกี้บิดเกจนะครับ มันก็ สายมันขยื่นปุ๊บค่ามันก็จะแกว่งนะครับ ตัวนี้ชั่งน้ำหนักเติมตามสเปคครับ เรียบร้อยกันไปนะครับ อ่าเย็นไหมนี่ครับดูนี่ บางคนเอ้ยทำแอร์กับช่างเจไปน้ำอะไรอยู่ใต้รถนะครับ นี่ครับหยดติงติงติงอยู่นะครับ เอออันนี้คือการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ เย็นจัดนะครับ ยิ่งเย็นน้ำยิ่งเยอะครับ นะครับหยดติงติงติงเลยนะครับ ไหลกันมาเนี่ยครับ แยกออกไปนู่นนะครับ เรียบร้อยกันไปนะครับไงก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ ร้าน พี เจ แอร์ รถยนต์นะครับ ซ่อมแอร์เติมน้ำยาแอร์ถ้าเน้นงานคุณภาพนะครับ แล้วเรารับประกันงานนะครับ เชิญได้ที่ร้าน พี เจ แอร์ รถยนต์ครับผมประกันงานหนึ่งปี เสียเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ขอบคุณครับ